กรณีที่มีชายอดีตนักมวยตกงานเครียดแล้วนำทินเนอร์มาราดใส่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ล่าสุดเรื่องนี้มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของไทยเป็นจำนวนมาก เนื่องจากชาวจีนแห่แชร์กันไม่หยุดเลยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ราชดำริ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันที่ เจ็ด เวลา สี่ทุ่มที่ผ่านมานั่นเอง โดยผู้ก่อเหตุนะครับถูกพลเมืองดีรวบตัวไว้ได้หลังจากก่อเหตุ ทางด้านเจ้าตัวรับสารภาพเนื่องจากเครียดเพราะว่าเพิ่งตกงานมา แล้วก็ไม่ได้กินข้าว จึงทำให้มีการก่อเหตุดังกล่าวเกิดขึ้น โดยที่ไม่รู้จักกับผู้เสียหายชาวมาเลเซียทั้งสองคนเลย ในส่วนของผู้เสียหายชาวมาเลเซียทั้งสองคนได้รับการรักษาตัวล่าสุดอาการยังสาหัสอยู่ เรื่องนี้มีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีประเทศมหาอำนาจอย่างประเทศจีนเข้ามาเที่ยวประเทศไทยค่อนข้างเยอะ แต่ซึ่งในตอนนี้ถูกระงับไว้หมดเลย เนื่องจากมีการแชร์การกระทำของชายดังกล่าวเกิดขึ้น และแชร์ไปอย่างหนักมากทำให้ผลกระทบของการท่องเที่ยวมีผลอย่างมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเราต้องตามต่อกันเรื่องนี้นะครับสำหรับสถานการณ์แบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับที่ประเทศไทย อาจจะเครียดหรือว่าตกงานอะไรก็ตามควรจะมีทางออกด้วยตนเองไม่ต้องไปเกี่ยวกับคนอื่นที่ไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวเรามาตามต่อเรื่องนี้นะครับ หากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ สวัสดีครับ